ลงไหนอะ
กระโดดไหม
พ่อมึงแหลก
แหลก
มึงเอาจริงเหรอวะ
มันป รับมาดีแล้ว
มึงมั่นใจเหรอวะ
เออ
โอ้โหลงเป็นหายุงเลย
เราเป็นคนกำจัดยุงไง
อ๋อ เชี่ยมึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนไว้สัตว์โอ นะ
ทุกตาก็เคลียร์ได้หมดอะกูอะ
เด็ดเค ไปมีคนอยู่หน้ากู
ตั้งขึ้นมาชาร์จดิ
โอ้
ได้วะกูได้แล้ววะตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน ช่วยถ่วง
ปาเข้าตึกมาไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยตั้นก่อน ตั้นใจแข็งไว้ตั้น
กำลังฮึบอยู่ฮึบ
ตั้นใจแข็งไว้นะ
กำลังฮึบอยู่
ไม่แก้ให้กูหน่อยเหรอไอสัตว์
อะไรใจแข็ง
แข็งใจ
อ๋อใจแข็งก็แข็งใจก็เหมือนกันไหมล่ะ
เหมือนกันเหรอวะ
เหมือนกัน
อ๋อคือกันใช่ไหม
อยู่ตึกเราแล้วนี่หว่า
ตั้นเราไปหนามมวยกันไหม
เอาเพื่อโอเนี่ย
เฮ้ยกูมียาตั้นเอายาไปตั้น
อยู่ตึกมันอยู่ตึกหนึ่ง
ตั้นมาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
ตั้น ตั้นมันนก ตั้นซ้ำ
เฮ้ยหนามวย
มันยิงมันยิงมัน
เอ้ยมัน drop ยาว่ะมัน drop ยา
สวยพี่สวย
โอเคโอเคโอเค Can you say สวยพี่สวย
Yeah.
สวยพี่สวย
<laughs>
Can you say can โอ้ you not say you die
You not say you die.
มันไม่ยอมพูดไอ้เหี้ยกูเลยต้องยิงมัน มันเอาเพื่อน
เฮ้ยอยู่กู
เฮ้ย
อะไรอยู่กับมึงวะ กูไม่รู้กูโด ก่อน
ใช่
กูโดเป็นสัจธรรม ชื่อก็บอกอยู่ว่า JEDDOO
ยิงไม่ทะลุไอ้เหี้ย
ใครมันยิงไปสามชาติเลยวะไอ้สัตว์ตึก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 ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ยิงไม่ทะลุ
เอาน็อกไปดิครับผม
ไม่ดาววะกูอยู่ตั้งนาน
ดาวไปแล้วดาวไปแล้วดาวไปแล้ว
หนามวยหนามวยหนามวย ไม่แคนยูเซ่
แคนยูเซสวยพี่สวยก็เดทถึงจะไว้ชีวิตโถตั้น
เออว่ะ ลืม say something
ไหนไหนมีตรงไหน
เฮ้ย
ไหนข้างบนข้างบน สุดยอดเพื่อน
ดูว่าก๊อต
ถามมาดิ สวยพี่สวย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน
แต่กู เปิดไมค์ปุ๊บนี่โดนยิงนี่กูฮาเลย
ฟิว
โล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 เยี่ยม
Can you say สวยพี่สวย <laughs> ตายต่อหน้ากูเลย <laughs> มันไม่พูดอ่ะยังไงนะไงนะมอไซค์มันจอดแสดงว่ามันเข้าโกดังไปเว้ย
หมดละ
ว่ากี่คน
สอง
อ้าว กูลืมเปลี่ยน
ส องหรือหนึ่งวะเฮ้ยนี่อยู่โกดังขวาละ เดินไปขวาเดินไปขวาละ ขวาขวาขวา
เอาละ
อ้าวล่วงตายเลย
ไม่มันโง่จังวะ
โดได้อีกแล้วกูไม่ได้ทั้งตัวเลย
What the fuck รู้เจอ What the fuck คือ779
<laughs> มันก็คงจะงงอ่ะไอ้เหี้ยเยดีกูก็โดนยิงตาย what the fuck เดินมาแบบนี้กูไม่รู้จะไปไหนแล้วต่อ ลิ้นมันเป็นเหี้ยเลยนะฮะ
โอ้โหศพดูศพ
คนเหี้ยอะไรทะเลาะกับลิ้นตัวเองตั้นถ้ามึงไม่พูดคำว่าสวยพี่สวยแบบ นะตั้นนะไม่ต้องขึ้นรถ
สวยพี่สวย
ว้า เออเมื่อคิดจะมันจะขับไปไหนกันเนี่ย
ไปเร็วขึ้นก่อนเร็วขึ้นไปออก
ไอ้พวกรถช้ารถเต่า
โอ้ยเหี้ย
<laughs> อ้าว โอ้โหดูเสียงรถดีอ่ะ
โอ้ขับเต่าขึ้นภูเขาโอ้ เดินยังเร็วกว่า
ยิงล้อแล้วยิงล้อแล้ว
ออกไปเดินยังเร็วกว่าอะไรเนี่ย
มึงไม่มีความพยายาม
<laughs> กูหาว่ะ ไอ้พวกมีความพยายาม
โอ้ยตั้มจะขึ้นมาน้ำหนักไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลสโซนนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกวิ่งเล่นนอกรถได้สบายเลย
เอาลงไปดิสัส
เป็นหลงรอบนี้ก็ตายดิ
ขวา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  ต้องรถ
คุยอะไรฮะ
ต้องรถเลยต้องรถเลย เยอะมาก
ไอ้ขบวนซ้ายซ้ายอย่ายืนเลยตั้นอย่ายืนคุยเอ้ยก็บอกอย่ายืน
โอ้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 เอาดาวเฉยเลย
ไอ้โดซ้ายยิงมัน
โอ้โห ยิงโคตรสุดยอด อยู่ไหนไม่อยู่ไหน อ๋ออยู่หลังเนิน
เร็วโอเร็วอย่าดิอย่าดื้อดิโอดึงขึ้นเร็ว
ต้านบอกสวยพี่สวยก่อนเลยเดี๋ยวชุบ
สวยพี่สวยเร็ว
<laughs>
จะตายแล้วพี่
มาอยู่หลังเนิน
คานลงไปที่อะไรอ่ะ
มาอยู่หลังเนิน
ถ้ามึงปล่อยรอบนี้กูตาย
เอ้ากูมีระเบิดอันเดียวเองเหรอวะ อู้
ตายให้มึงดูอย่างนี้แหละ
เฮ้ยขวาขวาขวา
โอ้ย
เอาโดนกูดูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
เฮ้ยขวาจะน็อกแล้วอ่ะอีกนัดเดียวเอง
มันต้องโดนกูตลอดเวลา
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยเจโน่ดึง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 หน่อย
อะไรนะ
เพื่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้น รอก่อนนะ
เออได้เดี๋ยวรอได้
สุดยอดเพื่อนตายเลยเหรอ
แล้วซ้ายอ่ะ
ตายยังตายยัง
ยังน็อกอยู่
น็อกอยู่นะยิงแม่งเลย
ตายแล้ว
เฮ้ยมอไซค์มา
ซ้าย
ตายแล้วตายแล้ว
มึงจะตายแล้ว
กูเนี่ยตายแล้ว
มันตายใช่ไหมตั้น
กูเนี่ยแหละตาย
เอาเหรอ
เฮ้ยไม่มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้
เออเห็นแล้ว
ไอ้ มาตรงนี้
มันขับเหยียบเพื่อนตัวเองเหรอวะ
ไม่หยิบคุณตี้ มีคนขับรถมา โอ้ย คนหนึ่งโอ้
เอ้าน็อกเฉย
รถไอ้นี่บักกี้จอดอยู่นั่นน่ะยิงเลย
ล่วงไป ตรงไหนวะตรงไหนวะ อ๋อหูเหี้ยโคตรไกลเลยนะคูณ8จัดไปไฮคู
เอาให้โดนที่โอมันก็ยิงยางก่อนยิงยาง
โอ้ โหนัดเดียวครับผม ไอ้ตัวที่มันหล่นรถอ่ะ
ระดับ
เอาตายเหมือนกันวะ
ตายห่างแล้ว ไอ้สองตี้สองตี้อุ้ย
เฮ้ยยังไม่หมด
อ้าย
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ยอดเขาทางเอสอะ
ตุรุตุรุ
คานหลบก่อน
ตุรุตุรุ
ขับรถไปเหยียบโอเลย
เสียงมันอยู่ตรงนี้เสียงอยู่หน้ากูเนี่ย
หลบมันอยู่ อ๋ออยู่ยอดเขาไอ้ไม่ใช่ยอดเขานะ
นี่ไง โอ้ตายหมด
เอีย ไม่น่าวิ่งโง่เลยกูเฮียไอ้โด้มาดึง
กำลังจะไป
เอ้ยวงสองเองนี่หว่าไม่แรงมาก
ชัวร์ป่ะสวยพี่สวยก่อนโอ
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้อารมณ์
สวยโอ้ยเริ่มไม่สวยแล้วไอ้สัตว์เริ่มไม่สวย
<laughs>
เริ่มไม่สวยละ
เอาชุบแม่ตรงนี้เลยนะ
เออไม่มีใครมา
แล้วรถอ่ะเอาคันไหนไป
กูว่าเดี๋ยวมีรถขับมาวิ่งมาเลย
<laughs>
วิ่งไปคู่เลย
อยู่หน้ากูเลยเนี่ย
เห็นละ
ใกล้ตาละเอาระเบิดยัดได้ปะ
ตายแล้วไอ้สัตว์
เอา อ้าวเหรอมึงยิงกับกูตายเลยเหรอวะ
กูยิงจากข้างบนไง
กูก็ยิงจากข้างล่างอีกทีนึง <laughs> ฝั่งขวามีเฮียซ้ายเราไม่รู้
เฮ้ย เสียงอยู่หน้าเราเลยวะ โดดลง หน้าเราเลยเนาะ
ได้ยินละ เฮ้ยซ้ายมาซ้ายกู น็อกน็อกน็อก
บ้านหน้าเราก็มีนะเว้ย
เฮ้ยมันโดดลงมา
นั่นแหละตรงมึงเลยโด้เยอะ
กูดูขวาอยู่
ระเบิดว่ะ
มันวิ่งไปทางข้างหน้า
เอ้ยโด้มันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
เห็นแล้วเอ้ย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  ตายหมดตายหมด
เยี่ยม
โอ้โห
เดือดจัดเดือดจัด
เหลืออีก3ไอ้เหี้ย เยอะนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้ป่านะ
แล้วไม่อยู่ฝั่งนู้น
ซ้ายกูซ้ายกู
ซ้ายมึงตรงไหนวะ
ซ้ายกู2ตัว มาแล้วเนี่ย2ตัว2ตัว ทั้งตี้อ่ะไอ้เหี้ย3ตัวไอ้สัตว์
โลโลโล
อ้า
เยี่ยมไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
มันจัดอะไอ้เหี้ย
สวยพี่สวย
บอกแล้วเอาคามาไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัส
สวยพี่สวยพี่